เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้ก็ให้เด้อ เอออยากเข้าเฟือกอีกบ่แม่สม
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราเอาสับปะรดไปให้แหนมตุ่มนะคะนี่ ขนสับปะรดไปให้แหนมตุ้มนะคะ แบ่งแบ่งกันกินจ้าไม่หยังกะแบ่งแบ่งกัน
น้ำมันกับไปเอาเงี้ยนมี
ยามนั้นเฮาก็ไปเอาน้ำเพิ่นมากินคือกัน
ตามเพิ่นอันนั้นตามเพิ่นบ่ทันตั้งใจบ่ทันได้
มีหน่อยก็ให้หน่อย มีหลายก็แบ่งกันพี่น้อง โอ้ลมมา เสียงลมนะคะ เสียงลมแรงมากโอ้โอ้โอ้ สิ่งสิ่งไปเลยพี่ โยโยโยแม่หางดี แดงว่าเต่าอ้วนบ่อยู่
ก่อนไปโรงเรียน
อ้วนไปโรงเรียน อยู่แต่แม่หางดี แต่ไปลงใส
เอาจอดลงไถนี่ละเดี๋ยวไปต่อห้อง
โอ้ โดอีดงโดอีดง
ต่อห้อง
เออ จ้า เออ ห่อนที่เนาะเพิ่น เป่าจนว่าอันนี้เต็มโตเลย เอามาโยนในซิมแน่เอามาถ้าเขาห่มไว้หันละ เอามาโยนในซิมแน่หิวหิวจ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว จ้าสวย มีเสียงบ่ มีเสียงบ่นี่ จ้าออกเสียงบ่แม่หางดี
โอ้บ่ฮ้อนบ่ใหม่บ่
ให้จ้าสวยๆเบิ้ง คืออ้วนดีเถอะจำม่ำอยู่ เอ
บ่ฮ้อนเลยพากันตัดหญ้าโอ้ตัดไม้เลย มันก็ฮ้อน
ขนลงขนลง เข็นมาให้มิ่งแล้วก็จะได้เอาไปให้น้ำมูหน่อยน้ำนะคะ บอกพอคุณเพิ่นมาเข็นเอาเพิ่นบ่มาเข็น
นี่นะคะ พ่อเสมแบ่งสับปะรดมา ให้มิ่งกับแม่ด้วยนะคะ นอกจากบริการเอามาส่งแล้วนะคะบริการขนลงให้ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณพ่อเสมแม่สมนะคะ
ค่ะยินดี
บ้าน
ใกล้
ค่ะแม่แตน
ปีใหม่ ตาเราบ่หันไปบ่ย่านองครักษ์เฮียนผมหรอวะ
<laughs> องครักษ์หลาย ปอปีกบ่กล้าไปเลยองครักษ์
แล้วก็เดี๋ยว จะมีการแลกเปลี่ยนนะคะ
ได้เปลี่ยน
นี่มีการแลกเปลี่ยนด้วย
ม
โอี
มันแก้วมีแตงโมจากคุณแม่และหลายท่านนะคะ
้
โอ
โอ
แม่
ขอบ้คุณมากครับ เดียดคัก
เอาเขียนไป
แม่เพิ่น แอม
ไปเข้าประกำอยู่ใช่ไหมแต่
มิ่งจะไปเข้าประกันอยู่ที่สตึก
อ๋อพระพิฆเนศนะบ่
บ้าน อ่า
อ๋อ
ไอ้บอสประกันง่ายบ้านเพิ่นน่ะ
อ๋อประกำเพิ่นเอง
อ่าประจำปี
อ๋อจ้า
แม่เพิ่นก็เลยสั่งเสบียงมาปานว่ามิ่งไปสามมื้อมิ่งไปสามชั่วโมง
อ๋อ โอ้ <laughs> มีไว้ตามชั่วโมงสั่งเสบียงมาว่าแม่นสามมื้อว่าซั่น <laughs> อืม
มดแดงมาเฮ็ดหั่งตามมดแดงมาปล่อย
ขอบคุณแม่แม่น้องมิ่งนะคะมันแก้วแตงโมด้วยนะคะ
โอ้ผมไปหามดแดงไกลดอก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อยากเราจะไปตัดหญ้า
ปาดเอาเอามาให้แล้ว มีมีของแลกเปลี่ยนได้กลับคืนอีกพร้อมนะคะ
ฝาก
โอ้โห
ฝากไปให้น้องละโมชุดหนึ่งเด้อ
จ้าได้จ้า
กูจะชุด
จ้าขอบคุณค่ะ แตงโมแตงโมแตงโมพญาเต็มคือบ่หิวเอาอันนั้น
ปาดนี่นี่คือแม่นบ่ครับ
จ้า
น้ำมูน้ำมูหน่อยน้ำ
ละโมหน่อย
ปาดครับ
ให้น้ำมูลหน่อยน้ำ
ก็ฝากละโม แตงโมไล่เพิ่นเอง
โอ้
ไล่พี่สาวแม่วัน
อ๋อที่เพิ่นเคยเอามาหรือเปล่าแม่แตน
อ่าเพิ่นว่าไอ้ฉีดยา
มาเอาเงินละ
แต่หวานดีเด้หนูมักหวานดี
เพิ่นว่าฉีดยาใต้นี่มันแตงโมหลานน่ะนะ
จ้า
อ่า ป้านกินได้
ขอบคุณค่ะ
กิน เขาชอบกินไหน
เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้น้ำโมด้วยแล้วก็พอดีกับเขียนสับปะรดไปให้เพิ่นนำหั่นล่ะ
พระพุทธเราไปบ้าน
พอคุณกลับบ้านแล้ว อู้แดดแม่
แดดฮ้อน
เอาเอาเอานี่ถุงนึง
ไป มีของพิเศษอีก
ปาน
อุ้
ปานว่ามิ่งไปสามมือมิ่งไปสามชั่วโมง
ย เออ มิ่งไปสามชั่วโมงปั้นรับไปสามมื้อว่าสั่นว่าเออพวกกระยานลูกชายเพิ่นบ่ได้กินเนาะ
เออเพิ่นยานแม่นุ่ม
ต้องบำรุง
เพิ่นยานแม่นุ่มว่าง
เออยานแม่นมว่า
เออจัดงานมาให้แม่นุ่ม
รู้สึกว่ามันแก้วนี่สิหนักแน่อยู่เด้อค่ะ
จ้าแมน
<laughs> ต้องปอกเปลือก
เฝ้าเฝ้าไปเอาแกะออกเด้อเฝ้าไปแกะออกนี่ก็สิหาเครื่องแกะอีกที่กัน
จ้าจ้าจ้า จ้า จ้าจ้า
เพราะสันมันสิเน่าเพิ่นพอเก็บมาถึงซื่นไง
ขอบคุณค่ะ จ้าแม่น ฝนตกน้ำเด้
อืม โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะแม่แตนขอบคุณค่ะ
จ้ะ สินค้าแลกเปลี่ยน
บริการถึงที่เคอรี่ประทับใจนะคะ ทรงสวยค่ะทรงสวยทรงเสบียง
เอาไปโยนให้พี่ออ
<laughs> ทรงเสบียงเด็กหน่อยฮะเอาไปโยนหน่อยพี่อรไทยโอแนมหนาอยากอรไทยหิวค่ะเดี๋ยวไปให้อรไทยก่อน แบ่งๆกันกินนะคะเอาไว้อันหลายบ่ได้มันเหี่ยว เดี๋ยวมันสิหมดแสบก่อน เอาสับปะรดมาให้พี่อรไทยจ้าก่อนอกใจสวย เสียงพี่อรไทยเสียงที่สวย เออเอ๊ะ สวยสวยสวย เออ ถอยไปลูกถอยไป ถอย อืม กินเลยสับปะรด เดี๋ยวจะเอามาย่นให้อีกดอกโอ้ <laughs> ปุ่นเด้เพิ่นกินอยู่เด้แต่ลีลา ควานไม่อยู่นะคะ ต้องใส่กระบานรถหาย
ผมหนึ่งเป็นเนี่ย
ไป
เอฟซีครับ
ส่งนโมน้อยนะคะ ส่งเสบียงนโมน้อย อ๋อ นี้เดินสายส่งเสบียง มาแล้วมาแล้วเอ้
โอ้ยค่อยๆบ่ได้
ยขึ้นมาได้ <laughs> รถไหลรถไหล
เดี๋ยวไปอวยก่อน
ขึ้นก็ขึ้นจ้อๆเนาะ โอ้รถพ่วงค่ะมันต้องได้ตีโค้งไกลๆ <laughs> เฮ้ยคักเนาะ ยับออกเล็กน้อยยับออกมา เอ้ รถพ่วงรถพ่วง
โอ้ยบ้ารถเขา
เอาไว้นี่ละ
เอาจริงหนึ่ง แฝงกัน
โอ้โอ้ โอ้มาเอาแตงกับมันเจียวน้ำแน่ของแม่วัน ครับครับก่อน ใส่ครับจังไหนครับก่อน ครับรอรอเฮ้เฮ้ครับดี
แม่วันใส่
ๆเร็วๆรอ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 ใส่ครับรอรอก่อน ครับก่อนเร็วๆเร็วๆโมครับ ครับอ่ะ เร็วบ่ได้กินเด้อ เอาบ่ได้กินเด้อเอาครับครับก่อน ครับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้ก็ให้เด้อ เอออยากเข้าเฟือกอีกบ่แม่สม เอ้า
ขอบคุณค่ะแม่วัน
อ่าเก่งแต่ว่าญาติมาจากแม่ได้เสย เดี๋ยวให้แม่โมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โมเอาไหมลูกเอาไหมอย่าไปญาติเขา หูบ่ว่านักเลงเด้นี่ เลงหน่อยเด้นี่ เอ้า
เออแต่น้อง
แซ่บบ่ครับ ยังบ่ทันนอนอยู่ว่าแม่นหลับแล้ว
ไม่ใส่เราคนมาแต่กรุงเทพกรุงไทยไหม
พูน พูน
หาเงินหนึ่งไหม
พูน
เออ เห็นหน้าเห็นตาเลย
งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะแม่แม่ตอนหลังคลิปนี้บ๊ายบายจ้า